อ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาผัดก๋วยเตี๋ยวราดหน้ายังไงให้อร่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ขั้นตอนแรกเราใส่น้ำมันก่อนนะครับ ล้างกระทะก่อนตัวอะไรแล้วเคลือบน้ำมันเคลือบกระทะด้วยน้ำมันก่อนนะครับ ให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ อ่าหลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะครับ ก็เอาน้ำมันออกก่อนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เปิดไฟ ตามด้วย ก๋วยเตี๋ยวนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วดำ นะครับ นั้นก็เปิดไฟให้แรงเลยนะครับ เพื่อนๆพยายามผัดให้แห้งที่สุดเลยนะครับ เวลากินกับราดหน้านี่จะอร่อยมากอ๋อและพยายามอย่าใช้น้ำมันเยอะนะครับ พอได้แล้วก็ปิดไฟก่อนครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวสำหรับทำราดหน้านะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ